คาคุเลนจานินจานินจา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับผมมี รีเควส มาว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับดิจิม่อนนินจาซะหน่อยนะครับผมอันนี้ผมขอแซวท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยมี รีเควส อยากให้ทำดิจิม่อนนินจาครับผมผมนับดูนะประมาณสักได้ประมาณสักสามคนนะครับที่ขอ รีเควส มาแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนนัดกันมาว่าพี่ครับอยากให้ทำแบบว่าดิจิม่อนแบบนินจากับซามูไรหน่อยครับพี่ครับดิจิม่อนนินจาซามูไรต้องมาแล้วนู่นนี่นั่นนะครับผมถามจริงนัดกันมา รีเควส หรือเปล่าทำไมต้องมีซามูไรพ่วงเข้ามาด้วยเออแต่ว่าผมจะบอกว่าผมมาทำให้ได้ทั้งสองอันเลยนะครับตอนแรกเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะทำรวมไปเลยนะครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเยอะนะแต่ว่าไปไปมามันเยอะครับผมซามูไรเนี่ยมีหลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็นินจามีหลายตัวเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากตัวของมันเยอะนะครับผมก็เลยจะขอแยกคลิปละกันคลิปนี้ก็จะเป็นดิจิมอนธีมของนินจาละกันเนาะเมื่อพูดถึงนินจามันก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากแบบเครื่องแบบนินจาใช่ไหมมีมีดคุไนมีดาวกระจายมีวิชานินจาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรพวกนี้ไปเนาะซึ่งวันนี้ผมคัดนินจาในโลกดิจิมอนมาทั้งหมดนะครับสิบตัวอ่าซึ่งก็ผมก็ไป search ดูนะว่าดิจิมอนตัวไหนมันมีความเป็นนินจาบ้างมีการใช้ดาวกระจายบ้างมีการใช้มีดคุไนบ้างอะไรพวกนี้นะครับก็ได้เป็นสิบตัวนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าขาดตรงไหนไปอ่าท่านผู้ชมก็เตรียมมาเสริมกันได้เลยหรือก่อนจะไปเริ่มคลิปท่านผู้ชมก็ลองเดากันดูซิว่าจะได้เจอกับดิจิมอนตัวอะไรบ้างในคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมว่าเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าซึ่งในแต่ละโปรไฟล์ผมก็จะใส่ความเป็นนินจาเข้าไปด้วยนะครับว่าตัวเนี้ยมันมีความเป็นนินจายังไงเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับคือฟาลโกมอนครับฟาลโกมอนตัวนี้ต้องเป็นฟาลโกมอนสองพันหกด้วยนะครับไม่ใช่ฟาลโกมอนเวอร์ชันปกติคือไอตัวเวอร์ชันสองพันหกครับมันจะมีการใส่เหมือนเป็นชุดนินจานะครับแล้วก็ไอตัวนี้เป็นร่างเจริญวัยรูปแบบนกประเภทวัคซีนครับผมคือมันเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นนินจาตรงไหนครับผมก็ดูจากเสื้อของมันนะครับเสื้อที่มันใส่อยู่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นชุดนินจานะครับแล้วก็มีรูปดาวกระจายสลักด้วยทีนี้เนี่ยตัวของฟาลโกมอนนะครับถ้าเทียบกับตัวของฟาลโกมอนร่างปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่ถนัดในเรื่องของการบินนะครับชอบบินอยู่บนฟ้าอ่าแต่ว่าบินอยู่บนฟ้าเนี่ยเขาจะบินได้ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าการโจมตีจากบนฟ้าเป็นวิชาที่ฟาลโกมอนตัวนี้ถนัดเขาจะโบยบินอยู่ไปบนฟ้านะครับผมล่องลอยไปอย่างสวัสดิ์ไสวดุจสายลมแล้วก็ปรากฏตัวต่อหน้าศัตรูแบบนินจานั่นเองนะครับแหมอ่านโปรไฟล์แล้วอย่างเท่เลยซึ่งบทบาทที่เราจะได้เห็นเขาเนี่ยก็คือในภาคเซเวอร์นะครับแล้วก็ในภาค Reboot ซึ่งฟาลโกมอนเนี่ยเขาก็มีการใช้พวกดาวกระจงดาวกระจายอะไรพวกนี้ให้เราเห็นนะครับก็เป็นอาวุธของนินจาแต่ว่าจะไม่ถึงขั้นแบบฉันเป็นนินจาฉันดูมีความเป็นศักดิ์ศรีของนินจาอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีแบบนั้นนะครับฟาลโกมอนมีท่าโจมตีอยู่สามท่าท่าแรกคือ Scratch Smash ครับท่านี้ก็คือเขาจะใช้กรงเล็บที่อยู่ที่ปีกของเขา ในการข่วนศัตรูอย่างรุนแรง ส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งก็คือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าชูริลินเคนครับผมก็เป็นการใช้การโจมตีจากขนนกที่อยู่ที่ปีกของเขานะครับยิงดาวกระจายโจมตีใส่ศัตรูส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งอุจิทาเกะโอโตชิครับท่าไม้ตายนี้ฟาลโกมอนเขาจะบินไปเหนือหัวศัตรูนะครับแล้วก็ทิ้งระเบิดที่มีลักษณะเป็นเห็ดให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับท่าไม้ตายนี้ก็โจมตีพวกดิจิมอนโตเต็มวัยไม่ค่อยได้ผลหรอกแต่ว่าถ้าเป็นแบบดิจิมอนร่างเจริญวัยอย่างเงี้ยพอไหวครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นร่างพัฒนาของฟาลโกมอนนะครับมีชื่อว่าเพ็กมอนนั่นเองเพ็กมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบนกประเภทวัคซีนนะครับตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนนกนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นนกที่ดูจะถนัดในเรื่องของการวิ่งมากกว่าแต่ว่าถ้าถามเพ็กมอนบินได้ไหมมันบินได้นะครับเออก็คือพอจะมีปีกซ่อนอยู่นั่นแหละด้วยความที่มันมีกำลังขาที่เยอะเนาะถ้าให้เลือกเพ็กมอนก็จะเลือกที่จะวิ่งมากกว่านะครับบางทีก็วิ่งโดยที่แบบมีการแบกคนแบกดิจิมอนเนี่ยขึ้นหลังของมันได้เหมือนกันนะครับความเป็นนินจาของตัวเพ็กมอนเราก็จะได้เห็นคล้ายๆฟอลโกมอนก็คือเขาจะมีชุดที่มีความคล้ายกับนินจาด้วยอ่าซึ่งท่าไม้ตายของเขาก็ใช้เป็นอาวุธของนินจาในการโจมตีนะครับท่ามีชื่อว่าคุไนบาเนะครับเมื่อกี้ฟาลโกมอนใช้ปีกของเขานะครับใช้ความเป็นขนนกของเขายิงโจมตีเป็นดาวกระจายแต่ว่าถ้าเป็นเพ็กมอนเขาจะใช้ขนนกของเขายิงโจมตีด้วยมีดบินของนินจานั่นเองนะครับแต่ในทางกลับกันเขาก็มีท่าไม้ตายอื่นด้วยนะท่าไม้ตายก็คือ Spiral Claw ครับอันนี้ก็คือใช้กรงเล็บในการข่วนได้เหมือนกันส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับผมเขาจะม้วนจะงอยปากของเขาแล้วก็พุ่งเข้าแทงศัตรูก็จะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Thousand Beak นั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นนินจายุคแรกของโลกดิจิมอนเลยก็ว่าได้นะครับอีกามอนนั่นเองครับอีกามอนนะครับเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภท Data นะครับไอตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับมันจะมีชื่อว่านินจามอนอ่าแต่ว่ามันเป็นดิจิมอนที่ใช้วิชานินจาสายอิงะครับผมสายอิงะเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นชื่อตระกูลของนินจายุคโบราณนะครับตระกูลนินจายุคโบราณที่แบบดังๆเลยก็จะมีโคงะอีงะใช่ไหมแล้วก็ฟูบะอะไรพวกนี้นะครับเออแต่ว่าผมไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกจริงๆเลยไม่กล้าแตะเยอะนะครับแต่ว่าให้เข้าใจว่าตัวของอีกามอนนะครับก็สมชื่อมาเลยเนาะมาจากข้อมูลนินจาของตระกูลอีงะนั่นเองนะครับอาจจะแบบถนัดในเรื่องของการใช้ดาวกระจายเก่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวอีกามอนเองนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่เท่าไหร่ชอบเดินทางไปเดินทางมาที่โลกดิจิตอลนะครับแต่ว่าการเดินทางของเขาเนี่ยเขาจะเดินทางแบบเงียบเชียบนะครับสงบเสงี่ยมไม่ให้ใครรู้ตัวเลยว่าเขามีตัวตนอยู่ณตรงนั้นนะครับบางทีก็เข้าไปในป่าบางทีก็มุดไปในน้ำนานๆทีเขาถึงจะปรากฏตัวออกมาให้คนอื่นเห็นตัวของเขาเองนะครับผมอันนี้น่าสนใจมากเลยว่าเขามีบทบาทเป็นดิจิมอนที่เป็นคู่ปรับของรีโวมอนนะครับรีโวมอนก็จะเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะที่ใช้ปืนในการโจมตีอีกามอนกับรีโวมอนเป็นคู่ปรับกันครับผมคือเหมือนศาสตราวุธที่ใช้เนี่ยเป็นคนละสายกันใช่ไหมอีกามอนจะใช้เป็นดาบกับดาวกระจายแต่ว่ารีโวมอนเนี่ยคือมันใช้ปืนเลยนะครับมันก็จะมีการต่อสู้ที่แหวกแนวกันนิดนึงแต่ทั้งสองตัวนี้ก็ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับว่าเป็นดิจิมอนคู่ปรับที่ดีต่อกันอ่าแต่ทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่าถ้าใครเคยดูภาค Zero Two ครับไออีกามอนนะครับมันเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับชูริมอนมากเลยนะครับชูริมอนที่เป็นอ่าดิจิมอนของมิยาโกะเนาะเออมีการต่อสู้กันแบบนินจาใน Digital World ไม่จำเป็นต้องมีสองคน อะไรเงี้ยเออแล้วก็มีการต่อสู้กันสนุกสนานเลยครับผมท่าไม้ตายของอีกามอนนะครับผมคือดาวกระจายสายอิงะซึ่งจะเป็นการขว้างดาวกระจายนะครับผมโจมตีใส่ศัตรูเท่านั้นเลยครับทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดถึงตระกูลนินจานะครับมีตระกูลโคงะด้วยนะครับผมตระกูลโคงะเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมก็คือจะเป็นโคกามอนครับโคกามอนเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภท Data นะครับผมซึ่งก็ลักษณะที่มีความแตกต่างกับอีกามอนก็คือจะเป็นดิจิมอนที่มีผ้าเป็นสีม่วงแทนนะครับแต่ว่าอีกามอนจะเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วก็รูปลักษณ์ดาวกระจายที่ใช้ก็มีความแตกต่างกันตัวของอีกามอนเนี่ยมันชอบแฝงตัวไปกับธรรมชาตินะครับต้นไม้ผืนน้ำผืนดินอะไรพวกนี้ไม่ปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นในสไตล์นั้นแต่ว่าตัวของโคกามอนนะครับเขาก็ชอบเดินทางเหมือนกันครับผมไปทั่ว Digital World เลยในขณะที่อีกามอนชอบแฝงตัวไปกับธรรมชาติโคกามอนจะชอบแฝงตัวไปกับเงาคนครับผมคือเหมือนกับเดินตามเงาของคนไปแต่ว่าคนคนนั้นจะไม่รู้ว่าโคกามอนอยู่ตรงนั้นนะครับและโคกามอนก็จะมีความคิดที่คล้ายๆกับอีกามอนครับผมคือไม่ชอบปรากฏตัวให้ใครเห็นคนที่แบบได้เห็นโคกามอนนี่คือแบบว่าได้เห็นของ rare นะครับทีนี้ในส่วนของท่าไม้ตายของโคกามอนครับผมจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าวิชาแยกร่างสายโคงะครับเออก็คือเป็นการแยกร่างแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูในคราวเดียวนะครับอันนี้ผมจะบอกว่าในของภาค Zero Two ที่ผมบอกของไออีกามอนไปเมื่อกี้นะครับไอตัวเนี้ยมันก็ใช้วิชาแยกร่างได้เหมือนกันเออแต่โคกามอนเนี่ยมันก็ใช้วิชาแยกร่างได้ใช่ไหมข้อมูลใน Digimon dot net อ่ะของอีกามอนไม่มีวิชาแยกร่างของโคกามอนนะครับใน Digimon dot net ก็ไม่มีการบอกเหมือนกันว่าโคกามอนแบบมีท่าไม้ตายดาวกระจายสายโคงะหรือเปล่านะครับเออแต่ว่าเท่าที่เห็นมันมีดาวกระจายมันก็อาจจะใช้ดาวกระจายนี้ในการโจมตีศัตรูได้เหมือนกันตัวต่อไปนะครับผมชูริมอนครับชูริมอนเป็นดิจิมอนร่าง Armor รูปแบบกลายพันธุ์ประเภทฟรีนะครับผมคือไอตัวเนี้ยมันเป็นตัว Official นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูในภาค Cross War ก็จะเห็นชูริมอนอีกสีหนึ่งอ่าแต่ว่าก็เป็นเรียกว่าเป็นดิจิมอนตัวเดียวกันแต่ว่าเออแค่คนละสีคนละบทบาทในแต่ละภาคก็เท่านั้นเองนะครับชูริมอนเป็นดิจิมอนที่เกิดจากดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับใช้ดิจิเมนทัลแห่งความบริสุทธิ์กลายร่างเป็นดิจิมอนร่าง Armor ตัวนี้นะครับโดยที่พลังของไอ้พวก Armor สายบริสุทธิ์เนาะมันจะเป็นการใช้พลังของพวกต้นไม้พืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆนานานะครับชูริมอนก็จะเป็นดิจิมอนที่มีอารมณ์แบบนั้นนะครับมีพืชพันธุ์นู่นนี่นั่นติดอยู่ตามตัวโดยการเคลื่อนไหวของชูริมอนนะครับจะมีความรวดเร็วสูงมากเพราะว่าเขาสามารถใช้แขนขาที่มีคุณสมบัติเป็นสปริงในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูแบบกระชั้นชิดทำให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทันได้นั่นเองซึ่งดาวกระจายที่อยู่ที่แขนขาของชูริมอนนะครับจะมีชื่อว่าโมมิจิโอโรชิคือไอเนี้ยมันสามารถทำให้ชูริมอนสามารถบินได้ด้วยนะเออคือแบบพัดเป็นกังหันแล้วก็ตัวของเขาจะลอยได้นั่นเองนะซึ่งโมมิจิโอโรชิอันนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นคุณสมบัติของการโจมตีนะครับยืดสปริงเด้งออกไปแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูด้วยใบมีดดาวกระจายอันนี้นะครับผมแล้วก็เขาจะมีดาวกระจายอันใหญ่อยู่ที่ด้านหลังด้วยซึ่งดาวกระจายอันนี้นะครับผมจะมีชื่อว่าคุซานางินั่นเองครับซึ่งชูริมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีสายตาที่เฉียบคมมากๆนะครับสามารถที่จะเล็งจุดตายของศัตรูได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ใช้โมมิจิโอโรชิหรือคุซานางิเนี่ยในการโจมตีศัตรูได้ตัวต่อไปนะครับผมซึวามอนครับซึวามอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภทไวรัสซึ่งไอตัวเนี้ยมีบทบาทอยู่ในภาค Cross War ครับดั้งเดิมของมันนะครับมันคือเจ้าดาเมมอนครับแต่ว่าดาเมมอนเนี่ยครับมีการปลดล็อกเกราะที่มีชื่อว่าปุนปุนอาร์เมอร์ครับพอปลดล็อกเกราะปุนปุนอาร์เมอร์เสร็จนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโชว์ร่างที่แท้จริงของเขาออกมา ซึ่งก็จะเป็นร่างซูวามอนตัวนี้นะครับผมเขาจะมีร่างกายเป็นนินจานะครับแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่หลอกตาของศัตรูแล้วก็เข้าประชิดศัตรูแล้วก็สังหารศัตรูได้ในระยะประชิดนั่นเองซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีการต่อสู้หลักของตัวซูวามอนเลยสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งของซูวามอนเลยก็คือว่าเวลาที่เขาอยู่ในร่างดาเมมอนเนี่ยดิจิมอนตัวอื่นมักจะประมาทเขานะครับก็คือว่าอันนี้มันน่าจะกระจอกแน่เลยแต่พอเขาเผยร่างจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยมักจะตั้งตัวไม่ทันแล้วก็โดนซูวามอนสังหารณตรงนั้นเลยซึ่งร่างกายของซูวามอนนะครับจะมีความแข็งแรงมากๆนะครับสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวไอพ่นที่อยู่ที่เกราะด้านหลังของเขานะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มแรงการเคลื่อนที่ให้กับซูวามอนได้เออคือเหมือนมีลักษณะเป็นไอพ่นนะครับซึ่งไอไอพ่นอันเนี้ยสามารถเสริมแรงการเคลื่อนที่ของซูวามอนได้ให้เขามีความรวดเร็วเท่าสายลมเลยและที่ร่างกายของซูวามอนนะครับก็จะมีเป็นเคียวนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นอาวุธหลักของตัวซูวามอนได้เหมือนกันที่สามารถสังหารศัตรูได้ Mantis Arm อันนี้นะครับผมมีความคมมากๆเขาสามารถใช้โจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวได้นะครับหรือเขาจะดึงมันออกมาแล้วก็ขว้างไปโจมตีแบบลักษณะของบูมแมลงนะครับซึ่งบูมแมลงอันนี้ก็จะมีความน่ากลัวมากนะครับเพราะว่ามันเป็นของมีคมใช่ไหมสามารถตัดสิ่งที่อยู่ไกลๆก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เฉือนสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาก็ได้เหมือนกันท่าไม้ตายของซูวามอนท่าแรกมีชื่อว่า Mantis Dance นั่นเองครับท่าไม้ตายนี้คือเขาจะใช้ไอตัว Mantis Arm ของเขาเนี่ยแหละร่ายรำนะครับในการโจมตีศัตรูซึ่งการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของซูวามอนทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างพลิ้วไหวจนกว่าจะจัดการศัตรูได้นั่นเองส่วนอีกท่าหนึ่งจะมีชื่อว่า Smoking Buki ครับผม Smoking Buki เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่ซูวามอนเขาจะปล่อยควันเจ็ดสีออกมาจากปุนปุน Armor นะครับที่อยู่ส่วนหลังของเขาอันนี้เนาะปล่อยควันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยควันมันจะพรางตาศัตรูนะครับและซูวามอนจะพุ่งเข้าโจมตีจากรอบทิศและก็บอกไปแล้วว่าตัวซูวามอนมีพลังเคลื่อนที่ที่รวดเร็วมากการเคลื่อนที่แบบฉับไวของเขาอย่างนี้ก็จะทำให้สามารถโจมตีศัตรูที่อยู่ในกลุ่มควันนั้นได้อย่างรวดเร็วตัวต่อไปนะครับผมมอนิตามอนครับมอนิตามอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบบรรจุภัณฑ์ของเหลวประเภท Data ทุกคนฟังไม่ผิดครับบรรจุภัณฑ์ของเหลวคืออะไรวะ <laughs> นะครับผมหรือมันเป็นขวดแล้วก็เหมือนกับมีการใส่น้ำเข้าไปเหรอนะครับแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในของตัวมันคืออะไรนะคือมอนิตามอนนะครับเราได้เห็นกันในภาค Cross War เนาะมอนิตาก็คือมอนิเตอร์ครับผมมอนิเตอร์คือเหมือนกับเป็นจอมอนิเตอร์ส่งข่าวสารข้อมูลนู่นนี่นั่นกันได้หรือเปล่าเอออาจจะมีความหมายแบบนั้นแต่ว่าผมติดอย่างเดียวบรรจุภัณฑ์ของเหลวคืออะไรครับผมตรงนั้นปล่อยมาแล้วกันก็มาดูข้อมูลกันดีกว่าเนาะตัวของมอนิตามอนนะครับเป็นดิจิมอนที่มีงานอดิเรกอย่างหนึ่งคือการเฝ้ามองดูดิจิมอนครับคือการเฝ้ามองดูในเชิงที่ว่าแอบแบบว่าไปแอบดูนะครับผมแล้วก็เฝ้าดูได้ในกรณีที่แบบไม่ได้อันตรายอะไรและจากการที่ว่ามีการแอบดูด้วยใช่ไหมตัวเขาอ่ะจะมีคำพูดเข้าข้างตัวเองว่าเขาอ่ะคือนินจาครับแต่ความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมเนี่ยดิจิมอนหลายตัวก็จะมองว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็น stalker นะครับผม stalker คือแบบคนที่ชอบไปแอบถ้ำมองคนที่ชอบแบบสะกดรอยอะไรพวกนี้แบบโรคจิตอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมอนิตามอนมันก็ไม่รู้ตัวครับว่าดิจิมอนตัวอื่นเนี่ยมีการแบบนินทาว่าร้ายมาในเชิงนี้ด้วยเหมือนกันตัวของมันเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่กันเดี่ยวๆนะครับข้อมูลเนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าดิจิมอนตัวไหนมาเจอกับมอนิตามอนหนึ่งตัวให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่ายังมีอีกประมาณสามสิบตัวที่อยู่รอบข้างในส่วนของการโจมตีของมอนิตามอนนะครับผมจะมีการใช้ระเบิดไฟ ระเบิดน้ำคลื่นลม และพลังสายฟ้าครับผมสี่ท่าในการโจมตีใส่ศัตรูซึ่งไอ้สี่ท่าไม้ตายนี้บอกเลยว่าไม่ต้องหวังผลครับผมมอนิตามอนไม่ได้เป็นดิจิมอนที่มีพลังโจมตีเยอะขนาดนั้นนะครับความน่ากลัวของไอ้ตัวนี้คือความเป็น spy ครับผมความไปแบบแอบมอง เก็บข้อมูล สืบค้นข้อมูลมาแล้วก็เอามาบอกกับทางผู้ว่าจ้างอะไรเงี้ยนะเออความสามารถของมอนิตามอนจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับแล้วก็ตัวมอนิตามอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีความสามารถในการบันทึกข้อมูล เก็บข้อมูลในลักษณะที่สามารถส่งต่อให้ได้โดยง่ายนะครับส่งต่อให้มอนิตามอนตัวอื่นๆก็ได้ หรือจะส่งต่อให้กับทางผู้ว่าจ้างของเขาหรือเจ้าของของเขา tamer ของเขาอย่างเงี้ยโดยที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามอนิตามอนเขามีความเป็น stalker ใช่ไหมมีแบบเป็นนักสะกดรอยอะไรพวกนี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นนักเมาส์มอยตัวยงนะครับถ้าเกิดว่าเขาไปรู้เรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องน่าอายของดิจิมอนตัวไหนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่เก็บไว้คนเดียวครับผมเขาจะไปบอกมอนิตามอนคนอื่นจะไปบอกเจ้านายของเขาบ้างในบางกรณีอะไรเงี้ยนะครับก็ให้รู้ไว้เลยว่าเรื่องใดก็ตามในโลกดิจิตอลนะครับมอนิตามอนรู้โลกรู้ครับผมทีนี้จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้า High Vision มอนิตามอนครับ High Vision มอนิตามอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบบรรจุภัณฑ์ของเหลวเช่นเดิมครับแล้วก็เป็นประเภท Data นะครับผมถ้าเกิดว่าเอาจากในอนิเมะนะครับรู้สึกว่าตัวนี้มันจะเกิดจากการ Digi-Cross ของมอนิตามอนใช่ไหมเออแต่ว่าร่างของมันก็เป็นร่างโตเต็มวัยเพราะฉะนั้นตีว่าเป็นร่างพัฒนาของมอนิตามอนก็ได้นะครับคือต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยครับมันมีงานพัฒนาร่างแล้วเนี่ยความสามารถในการต่อสู้ของมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับคือเป็นดิจิมอนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเช่นเดิมเออคือแบบความรู้สึกอยากรู้อยากของมอนิตามอนก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับมันก็ชอบไปแบบส่องตัวนู้นส่องตัวนี้นะครับเก็บข้อมูลมาเพื่อที่จะส่งถ่ายกันต่อไปนะครับแน่นอนว่าความขี้เมาอะไรพวกนี้มันก็ยังอยู่นะครับส่งต่อข้อมูลกันให้มอนิตามอนตัวอื่นได้รู้แล้วก็ให้เจ้านายของมันหรือให้ tamer ของมันเนี่ยได้รู้เหมือนกันนะครับโดยที่ว่าคุณสมบัติของ High Vision มอนิตามอนนะครับคือการส่งข้อมูลที่รวดเร็วมากกว่าครับผมถ้าเป็นมอนิตามอนตีว่าเหมือนกับเป็นการส่งข้อมูลระดับแบบ สามจี ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า High Vision มอนิตามอนมันคือการส่งข้อมูลระดับ ห้าจี นะครับมันได้รับสมญานามจากพวกมอนิตามอนเลยนะครับว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสีดำครับผมคือสามารถส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับมอนิตามอนสามารถรู้ข้อมูลจาก High Vision มอนิตามอนได้มากกว่ามอนิตามอนด้วยกันและตัว High Vision มอนิตามอนเนี่ยมีความสามารถในการสืบค้นข้อมูลได้ดีกว่ามอนิตามอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความเหมาะสมกับการเป็น spy นะครับมากกว่ามอนิตามอนซะอีกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม High Vision มอนิตามอนเขาจะมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะส่งต่อข้อมูลเออวิเคราะห์อย่างเดียวนะจะไม่มีการใส่ไข่เพิ่มเติมก่อนที่จะส่งให้กับทาง tamer ของเขาเออก็คือได้รับข้อมูลมาก็จะมีการประมวลผลแล้วก็ย่อยข้อมูลให้เป็นข้อมูลที่เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ส่งให้ tamer ของเขาสิ่งที่เป็นของรักของหวงของ High Vision มอนิตามอนนะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆพลองเนาะที่อยู่ที่มือขวาของเขาเออซึ่งอันนี้สำหรับ High Vision มอนิตามอนนะครับถือเป็นอุปกรณ์ที่เสริมสร้างพลังในการส่งต่อข้อมูลของเขาด้วยเออหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาขโมยหรือพลองส่งสัญญาณอันนี้มันเกิดความเสียหายปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่ High Vision มอนิตามอนมีการส่งพวกเนี่ยอาจจะมีการสะดุดลงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องรักษาไว้อย่างดีแล้วก็อีกอันนึงก็คือดาวเทียมที่อยู่บนหัวของเขานะครับ ดาวเทียมของ ไฮวิชั่น มอนิตามอนนะครับสามารถใช้ทำอะไรได้ครับมันสามารถใช้ในการควบคุมมอนิตามอนได้คือถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากคำว่ามอนิเตอร์ที่บอกไปเมื่อกี้มอนิเตอร์นะครับผมมันคือการฉายภาพขึ้นที่หน้าจอของหน้าของไอ้สองตัวนี้นะมอนิตามอนแล้วก็ไฮวิชั่นมอนิตามอนเนี่ยหมายความว่าบางครั้งไอ้พวกเนี้ยมันก็เห็นข้อมูลซึ่งกันและกันครับผมหมายความว่ามีมอนิตามอน A กับมอนิตามอน B อย่างเงี้ย A อาจจะเห็นไอ้สิ่งที่ B เห็นอยู่เหมือนกันเออแต่ว่าเห็นแล้วมันก็ไม่ค่อยทำประโยชน์อะไรครับแต่ว่า ไฮวิชั่น มอนิตามอนอย่าลืมว่ามันมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลครับมันก็เลยสามารถที่จะแบบควบคุมมอนิตามอนให้ทำอะไรต่างๆนานาที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าพวกมันทำเองนะครับดาวเทียมก็คือจะมีประโยชน์ด้วยประการฉะนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ท่าไม้ตายของ ไฮวิชั่น มอนิตามอนก็คือจะเป็นระเบิดควันระเบิดน้ำปล่อยคลื่นลมปล่อยสายฟ้านะครับเหมือนกับมอนิตามอนเลยแต่ว่ามีพลังโจมตีที่มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับคือโดยรวมเนี่ยความสามารถในการที่ส่งสื่อสารข้อมูลของ ไฮวิชั่น มอนิตามอนจะสูงกว่ามอนิตามอนเออเข้าใจเป็นแบบนั้นน่าจะสบายใจกว่าเนาะเพราะว่าไอ้สองตัวนี้ดูแล้วมันไม่ได้เกิดมาเพื่อต่อสู้จริงๆนะเรื่องของมอนิตามอนยังไม่จบครับผมท่านผู้ชมตัวต่อไปนะครับผมเป็นชานิตามอนครับชานิตามอนนะครับเป็นชาวมอนที่ดิจิครอสกับมอนิตามอนใช่ไหมเออแต่ว่าข้อมูลเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าสนใจนะครับมันเป็นดิจิมอนร่างตัวเต็มวัยรูปแบบเสริมพลังประเภท Data ครับข้อมูลน่ะไม่ได้บอกว่ามันเกิดจากการที่ชาวมอนรวมกับมอนิตามอนมันจะเขียนว่าดิจิมอนสองตัวมีความอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านอย่างมหาศาลนะครับมารวมตัวกันแล้วก็กลายเป็นดิจิมอนที่เอาไว้สืบหาข้อมูลได้ในอีกลักษณะหนึ่งซึ่งตัวของชาวนิตามอนนะครับเขาจะเป็นดิจิมอนที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วต่อสู้ได้ดีกว่ามอนิตามอนนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าสู้ได้ดีกว่าไฮวิชั่นมอนิตามอนหรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ดิจิมอนที่ถือว่าเกิดมาเพื่อต่อสู้ขนาดนั้นนะนะเกิดมาเพื่อเก็บข้อมูลเหมือนกันแล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้กับไฮวิชั่นมอนิตามอนหรือส่งต่อข้อมูลให้กับมอนิตามอนอย่างเงี้ยการใช้งานชาวนิตามอนในเชิงนี้น่าจะเหมาะกว่าซึ่งตัวของชาวนิตามอนเองนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันเกิดจากการรวมตัวกันของดิจิมอนสองตัวที่มีความอยากรู้อยากเห็นอย่างมหาศาลไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นดิจิมอนที่แบบอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านไปซะทุกเรื่องนะครับเรื่องใดที่มันอยากรู้มันก็มักที่จะเอาตัวเข้าไปรับรู้นะครับโดยที่บางครั้งเนี่ยก็ก่อให้เกิดอันตรายนะครับเออหมายความว่าตัวมอนิตามอนอาจจะแบบไม่ได้มีความอยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นเออแค่แบบชอบมองชอบดูชอบสังเกตอะไรพวกนี้แต่ว่าไอชาวนิตามอนมัน hardcore กว่านั้นครับมันสนใจอะไรมันอยากรู้อะไรมันต้องได้รู้ครับผมมีคดีหนึ่งนะครับที่มีเขียนไว้ในข้อมูลของ ดิจิมอน ดอท เน็ต ก็คือว่าตัวของชาวนิตามอนนะครับบางครั้งเนี่ยเขามีการไปเฝ้ามองไปเก็บข้อมูลที่สถานที่พวกแบบว่าบ่อน้ำพุร้อนหรือแบบสระว่ายน้ำอะไรพวกนี้นะมันนะครับจะอ้างการกระทำของมันมันบอกว่าสิ่งที่มันทำอยู่คือการสังเกตการและเก็บข้อมูลไม่ใช่การถ้ำมองนะครับ เออคือแบบมันเหมือนเป็นการถ้ำมองไงไปดูแบบพวกสระว่ายน้ำไปดูพวกแบบบ่อน้ำพุร้อนใช่ไหมบางทีคนเขาเปลือยกายอยู่อะไรเงี้ยมันก็ไปแอบดูเออซึ่งอย่างที่บอกครับผมมันบอกว่ามันคือการสังเกตการนะมันไม่ใช่การถ้ำมองว่ากันไปนะครับผมซึ่งก็จะได้เห็นว่ามอนิตามอนทั้งสามตัวนะครับถ้าถามว่าความเป็นนินจาของเขาเอาไว้ทำอะไรนะครับความเป็นนินจาของเขาก็เหมือนกับเอาไว้สอดแนมเอาไว้เป็น spy นู่นนี่นั่นซะมากกว่านะครับจะแบบไม่ได้มีคุณสมบัติในการต่อสู้ขนาดนั้นเออแต่ว่า ตัวของชาวนิตามอนนะครับผมเขาจะใช้วิชาการต่อสู้วิชานินจาของเขาในการที่จะแบบซ่อนตัวมากกว่านะครับผมจะไม่ได้ใช้ต่อสู้แต่ว่าของไอ้ไฮวิชั่นมอนิตามอนกับมอนิตามอนก็อย่างที่บอกไปนะครับใช้เหมือนกับวิชานินจาไงระเบิดไฟระเบิดน้ำเออมีการใช้สายฟ้าในการโจมตีอะไรประมาณนั้นนะครับเรียกได้ว่าไอ้พวกตระกูลมอนิตามอนสามตัวนี้เป็นนินจาที่ไม่ใช่สายต่อสู้ก็แล้วกันนะครับผมสรุปให้อย่างนี้นะตัวต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็คือเจ้าไคลมอนนั่นเองครับไคลมอนนะครับเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบแมลงประเภทไวรัสนะครับผมคือชื่อของมันนะครับคลายเนี่ยย่อมาจากคำว่า climb ที่แปลว่าปีนเขาครับคือไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นดิจิมอนนินจาที่มีคุณสมบัติในการปีนเขาเราจะสังเกตได้ว่ามันมีอุปกรณ์ต่างๆนานาเนาะที่เอาไว้ปีนเขาได้โดยเฉพาะเลยก็คือจะเป็นตัวเคียวเนาะแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าคุไนคุไนก็เป็นมีดบินของนินจาใช่ไหมมันจะมีติดอยู่ที่ตัวของมันด้วยซึ่งตัวของไคลมอนนะครับเป็นดิจิมอนที่เกิดจากการที่ดิจิมอนแมลงมีการรับข้อมูลของการเล่นไต่ผนังนะครับการเล่นไต่ผนังเผื่อใครนึกภาพไม่ออกครับผมนี่นี่ครับผมก็คือมันรับข้อมูลตรงนี้มาแล้วมันก็กลายร่างเป็นไอตัวนี้นะครับคือตัวไคลมอนนะครับเขาก็เป็นดิจิมอนที่ชอบไต่เขาชอบปีนเขาเหมือนกันเคียวของเขาคุไนของเขาเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เสริมชั้นดีเลยโดยงานอดิเรกของเขาเนี่ยคือเขาชอบเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะครับแหมดิจิมอนนินจานี่คือแบบชอบเดินทางไปเดินทางมาเหมือนกันหมดเลยนะสถานที่ที่ไคลมอนต้องการเดินทางไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบมีความสูงเป็นภูเขาเป็นหน้าผาอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับก็คือแบบใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการไต่เขาได้เป็นอย่างดีแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยไม่มีข้อมูลระบุนะครับว่าไคลมอนเนี่ยสามารถบินได้หรือเปล่าเออแต่ว่าการที่เขามีอุปกรณ์ครบมือขนาดนี้ถ้าเกิดว่าไปปีนหน้าผาไปปีนเขาอะไรพวกนี้ผมมองว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับน่าจะแบบไม่ต้องกลัวร่วงลงมาเลยเขาจะมีความสามารถอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ isolation พรางตาครับซึ่งถ้า isolation พรางตาของไคลมอนนะครับมันทำให้เขาสามารถกลมกลืนไปกับสภาวะรอบข้างทำให้ดิจิมอนรอบข้างไม่ทันสังเกตว่ามีไคลมอนที่อยู่บริเวณใกล้ๆซึ่งอันนี้จะนับเป็นวิชานินจาไหมครับผมการพรางตัวการแอบเข้าประชิดศัตรูอะไรพวกนี้ส่วนท่าไม้ตายในการโจมตีของไคลมอนนะครับผมท่าแรกจะมีชื่อว่า Crack Haken ครับซึ่งท่าไม้ตายนี้เขาจะใช้มีดบินคุไนในการโจมตีศัตรูนะครับจากระยะไกลส่วนอีกท่าหนึ่งมีชื่อว่า Dynamic Cipher ครับ Dynamic Cipher เป็นการม้วนตัวครับผมพร้อมกับเคียวอันใหญ่ของเขานี่แหละแล้วก็หมุนเข้าโจมตีศัตรูนะครับซึ่งศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปก็จะได้รับบาดเจ็บจากตัวเคียวอันนี้นะครับอย่างรุนแรงแน่นอนเพราะว่าแรงหมุนของไอ้ตัวเนี้ยมันรุนแรงมากแล้วก็แขนมันก็ยาวด้วยเออเพราะฉะนั้นแรงโจมตีของมันก็จะเยอะหน่อยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอนนินจาครับผมที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมฟังกันอาจจะมีตัวไหนอีกหรือเปล่าที่ดูแบบมีความเป็นนินจาเหมือนกันอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็เสริมกันเข้ามาได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าสิบตัวเนี้ยก็มีความเป็นนินจาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสไตล์การใช้ชีวิตสไตล์การต่อสู้เนี่ยเออไม่เหมือนกันเลยครับในส่วนของนินจาก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังเหลือซามูไรใช่ไหมเออยังไม่รู้ว่าจะมาต่อเนื่องกันขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวรอนะครับน่าจะมาเร็วๆนี้แน่นอนเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ